มาตามตัวเลขให้ FC ทางช่องครับผมเด้อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
มากหลายช่องครับผมเนาะ
ดอลล่า ชาแนลนะครับผม
อย่าลืมฝากกดติดตาม
ตอนนี้เฮาอยู่กันที่วัดปู่40พี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ ส่วนไล่ซี่ครับผม
ยูทูบเบอร์เต็มเลยนะครับผม
เอามาให้ปูมือแล้ว
มาตามแนวทางตัวเลขของปู่ในงวดวันที่1กันยายนพ.ศ.
ไอซีมีครับผม สองสามคน
2565เนาะพี่น้องเนาะ
วันนี้จะปล่อย
มาเบิงมาชมมาฟังไปนำกันพี่น้อง
บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับปู
ว่าปู่สิเด่นสิเน้นสิย้ำให้ตัวใดเนาะพี่น้องบ่เป็นการเสียเวลานะครับผมมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
เอานมัสการ 5 6 7 8 9เอา
ครับผม
FC เพิ่นอยากเปิดดวงเสริมดวงกับปูฝากมาทำบุญ
บน เม็ดเดียว
ครับบนนะครับผมบน
นะครับเนาะ ครับปู
ใส่จานขันเลยใส่ขันเลย
ใส่จานใส่จานเลยเออใส่จานใส่จานใส่จานไหม
ใส่ขันใส่ขัน
นั่นบ่
ใส่ขันหา
เออหันละเออ
อ้าวสาธุน้ำเบิ่นเด้อกันเด้อ
เออ
ครับสาธุสาธุครับผม
คือวันนี้ยินข่าวว่าปูจะปล่อยเลขบ่
อันนี้บนนะครับพี่ท่านผู้ชม
เม็ดเดียวบ่
บน
เอามาแล้วบัดนี้
คือเอาว่าไว้สั่น
บน
เอา
นี่ตัว
เตรียมจับเลยดีๆ
มาแล้วเอาตั้งมาได้บ่ครับ
เดียว
เอาตั้งนอนนอนอยู่กับมันลม
ตั้งอะไรกระดาษวัน
ตั้งไม่ได้กระดาษ
เอาถามผู้เดียว
ตั้งไม่ได้
เอา
เจ๊แดงผู้เป็นแม่
อ้าว
นี่ครับผม
บน
เออ
ครับ
แม่กับเจแดง
6 8
อย่าลายเด้อคุณแม่เด้อเอาดีๆ
2 3
ครับ
วิ่ง8ตัวเดียว
ครับ
จัดหนักคือ6 8ตัวเดียว
เอาให้ปู่พูดบ้างมาดิ
เอา
เอา
ปูว่าต้องพูดละ
68 ใช่ไหม
ตัว
แล้วตาไปเห็นหงเลย
ตัวนี้ หลักสิบ หลักสิบบน
หลักสิบบนหลักหน่วยล่าง
ตัวนี้หลักหน่วยล่าง งาน
เอ้าปู
ว่าคือเจแดงบัดนี้
หลักหน่วยบนด้วยนั่น
โอ้เขาบ่ได้พี่น้องเลยเดี๋ยวไปทับเบิ่งได้เดี๋ยวแอดสรุปให้เบิ่ง
6 8 2 3นี่เด็ปู
อันนี้หลักสิบบน
ให้ฟัง ครับปู
หลักหน่วยบน
บ่เห็นเลยบัดนี้
ครับผมหลักหน่วยบนครับผมเนาะ
อ๋ อ
ยกขึ้นสูง
หลักสิบบน
หลักสิบบนยกขึ้น
หลักหน่วยบน
ยกขึ้นสูง
ที่บ่เห็นเลยบัดนี้
นี่คือโครงสร้างของมัน
เอา
ครับ
ลูด
6 8 2 3 หลักสิบ
เอา
อย่าเบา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 อย่าให้ปูเบาก่อนมันนี่อธิบายให้ฟังหน่อย
บนเนาะปู
สู
ครับปู
ตรนี่
ครับผม
เป็นสูตรใหม่
สูตร
สถิติอยู่ที่งวดที่34
ครับผม
งวดที่34ครับผมเนาะ
นั่น สูตรนี้กับสูตรเก่าเนี่ยละหลักสิบมัน
ครับผม
ยังไม่ได้หลุดตัวนี้ สูตรหลักหน่วยนี่งวดที่34
ครับ
อันนี้งวดที่30หลักสิบ สถิติอยู่งวดที่30
ครับผม
งวดที่แล้วนี่หลักหน่วยมันหลุด
มา
มันเขาเลยเอาสูตรใหม่มาใส่นะ
ครับ
ค่ะ
สูตรใหม่เดินดีก็เก่า
ครับผม
เดินดี มันจะมีอยู่สองตัว
ทั้งบน
เฉพาะบน
ทั้งบนนี่คือบนมันบ่ปูทั้งบนนี่คือบน
งาน บน
อ๋อ
ตรงตรงนะปูเนาะ
บนตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับผม
28 มัดหนึ่ง
ครับผมไม่ต้องกลับมันสิเป็นเถอะ
ตรงตรงครับผมเด้อ
วันนี้มันสิได้อยู่ เขาจับแล้วมันสิเป็น8คู่เนาะ
ครับ8คู่ครับผม
ครับ 4 2 8แต่ว่าเขาคัดเอาแต่ เด่นตัวนี้นะเอา8ออก
เอา8 อ๋อ
6 6บ่มีนี่สินะเขาบ่เอานะ
8 8 8 6 6 8เท่านี้บ่ปู
นี่แหละ งาน
เป็นได้บุญล่าง
28 ดิ 28 38
28 38 38ตัดทิ้ง
มันเป็นหยังคือวงกลม28ปู อธิบายหนะครับผม
ตัวเด่นนะ
28นี่คือตัวเด่นของมัน
ครับ
ตัวเด่นไหม
เป็นตัวเด่น
เป็นจังไดปูบ่เข้าใจครับผม
เฮาเด่น 5กับ 2จังซี่นะ
เอ้า
บอกว่า
ครับปู
ครับผม
มันต้องมีแนวตัวมาไหมล่ะ
แม่น
ครับ
มีตัวมา
5กับ 2นี่
สองวงกลม28
5กับ2คือเฮาเลขเฮาบ่มีหา
ครับ
ในหลักหน่วยบ่มีหาหลักสิบบ่มีหา
ครับครับ
ปกติแล้วมันเด่น5กับ8 เลขวิ่งมัน
ครับผมปูหากับแปด
แม่นเดินดีดี
ครับ
ครับ
ประมาณ30ตัวงวด มานี้ในนี่บ่มีหาเฮาเลยเด่น8เลย
ผมมีหา เด่นแปด
เด่น8ตัวเดียว กันเฮาจับคู่ออกมามันสิเป็นจังซี่
คือเด่นแปดปูก็มีหกสองตัวอยู่ปูหกกับหกแปดกับแปดไหม
แม่นในโครงสร้างมันมีอยู่แต่ว่าเฮาเอาแต่ตัวเด่นออกมานะ
ครับผม
ครับผม
เอาแต่ตัวเด่นคือ66นี่เฮาบ่เอาอยู่นะ
อ๋อ ครับผม
คันผู้ที่เอามักสูตรเต็มก็จับได้ มันจะมีอยู่8คู่ตรง
ครับปู
ครับผมแปด
ๆเบิด
วิ่งแปดบนนะครับปู
ล็อกมันแม่น
ครับ
งวดที่ 34คันเฮา
ครับ
อืม
สิเอาตรงๆเด้
ครับ
นี่ล่ะเฮาก็เลยมาคัดเน้นตัวหลักสิบมัน ตัวหลักสิบตัวนี้มันจะเป็นงวดที่30นะ
ครับผม
ครับ
มันสถิติอีหลีมันเลยอยู่ที่งวดที่30
ครับผม
อืมครับผมปู
ยังบ่ทันได้หลุด
8668ที่ปู งวดที่แล้วซื้อหลายผมก็ซื้อหลายครับผมงวดที่แล้วนี่
<laughs>
ซื้อบักหลายเลยครับ8668จะบอกว่านี่บ่ 86ครับผมเนาะ
เฮาเด่นสุดๆก็คือ28
28ครับผมเนาะ
ครับ
28ตรงๆพอเม็ดเดียวเฮาให้เม็ดเดียว
วงที่28นะครับท่านผู้ชม
ครับผมปู
ครับผม
ครับ
ล่างครับผมปูครับผม ล่างมาเลย
ส่วนล่าง
ครับผม
ครับ
จะเป็นชุดเต็ม
ครับผม
6161เม็ดเดียว
อันนี้คือชุดเต็มของมันนี่มันสิ ตามล็อกมันจะเป็น16คู่ตรงๆไม่ต้องกลับล่าง
ครับ
หลักสิบ4ตัว หลักหน่วย4ตัว คือ4 4ไม่มา10 3ไม่มาหน่วยนี่
ครับผมปู
เลขดับนะงวดที่105 4ไม่มา10งวดที่105 3ไม่มาหน่วยงวดที่105 5ไม่มาทั้ง10ทั้งหน่วยงวดที่
อ๋อ
ครับผมครับ
105 นะ
หาประมาณสัก10ครึ่งไว้ครับผมเนาะ
เพราะว่า เฮาดับมาแล้วดับเบิ่งแล้ว3งวดรวดแล้วนะ
ครับผมปู
ครับผม
บัดนี้เฮาเริ่มมาเน้น6มาหลักสิบ ล่าง มันเข้าต่อเนื่องก็ พอสมควร
หก มาหลักสิบล่าง
งาน
เด่นคู่เดียว61ดิปู
แต่ว่าเฮาเอาเด่นอีหลีนี่ คือตัวนี้ งวดที่45มาตัว
ครับผม ครับปู
2367มาตัวงวดที่45ตัวนี้งวดที่30 0 1 2 3เขาได้มาคัดแล้วมันเลยเหลืออยู่10คู่ ตรงๆไม่ต้องกลับ โอ้โหมัน10คู่ตรงๆไม่ต้องกลับ
10คู่ตรงๆไม่ต้องกลับ
แมน
แต่เน้น
29งวดรวด
เน้นคู่เดียวจะปู
แมนเน้นคู่เดียวคือ61
เน้นคู่เดียว61ครับผมเนาะ
ข้างล่าง
แต่ว่าชุดเต็มมี10คู่ครับผมล่างครับผม
แมน10คู่ตรงๆไม่ต้องกลับ
ปีนเป็นเก้าปูแดงบ่ปู
บนนี่8นี่8คู่ไม่ต้องกลับด้วยกันแต่ว่าห้องเน้นให้ตัวนั้น
61ปีนเป็นเก้าได้บ่ปู
บ่ได้บ่ได้บ่มีเก่า
คันนี้เก้านี่แต่39 29
39 29นะปูเนาะทำนี้เก่า
8 8 8 6 6 8 2 8 3 8ที่ปู เน้น28ตัวเดียวล่างเน้น61ครับผมเนาะชุดเต็มก็มีอยู่จะคู่ปูชุดเต็มล่างปู
นี่อยู่10คู่
ชุดเต็มล่างมีอยู่10คู่ครับผมเนาะ นี่ครับผม
มันมีตัวกลับความมันคือหลาย6116สินะ
อ๋อครับผม จะล่าซิโร่แท้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะเก่า ฮะ
ลากก่อนกับลงก่อนแล้วครับ
อ้าว ล่าเลิกแท้เดี๋ยวนี้
ได้ล่าก่อนล่ะ
สองไม้แอบร่ม
นี่ครับผมเนาะเอาครับผมแคปหน้าจอครับผม ยังไม่ทำปูบ่
ตามแล้ว
ถามแล้วบ่
เก้าได้บ่
ฮะ
เทียบเป็นว่า
บ่ได้เด้
ปีนลงเก้าบ่
บ่ได้ดอก
อันนี้6 9เขายังก็มีอยู่ในล็อกไงมันแต่ว่าเขาเนี่ยมัน
6กับ8
ใน16ตัวมีอยู่ใน69
การ88อยู่ดอกเด้อปูเอ้ย
เดียว
เนาะ
การ88เพิ่นละปู
68นี่ล่ะตัวเก่ามันออกผมคนเดียว
เดี๋ยวพอ38ตัวเก่าบ่ปู
ได้คือกัน
38ก็ได้คือกันนะเนาะ
แม่ปีการออกสองเทียเนาะ
ครับแม่
38เนาะ
ออกซ้ำสองเทีย
ซ้ำสองเทีย
ครับผม
เอาถ้าว่ามา8ก็คือ88กับ28
28
ไม่ใช่นี่เดือนสกาว
68น่าจะไม่ใช่
ครับฟันที่8
เดือนสกาวค่ะ
ครับผม
นี่เราจะมาตัวเล็กตัว28
นี่ครับผมแคปหน้าจอครับผมเนาะเอานี่ครับผม
มีลายไหมคะ
ตามนี้ครับผม
ครับผมตามที่ปูบอกในคลิปเนาะพี่น้องนะครับ ปูไหมาเทิงบนเทิงล่างนะครับ บนนะครับปูไหมาวิ่งที่8นะครับผมจับคู่ 8 8 8 6 6 8 2 8 3 8 นะครับผมบนวิ่ง 8 นะครับงวดวันที่ 1 กันยายนพศ 2565 นะครับผมครับส่วนล่างนะครับปู่ให้มาชุดเดียวเม็ดเดียว 61 นะครับผมพิจารณาเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง มักบ่มักกะจังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ที่เขามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม โชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้องนะครับแต่บ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆจากทางช่องนะครับผม สวัสดีครับ